ค่ะวันนี้เราจะมาดูต้นฮกหลงของเราอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเราก็ลอกกาบนะลอกกาบที่มัน นะ ลอกกาบออกอันไหนอันแก่ๆนะคะ เราก็ตัดออกนะคะ เพื่อให้เขาโตไวนะคะ เราตัดออกเห็นไหมคะ ตัดออกเพื่อให้เราจะเลาะ ตัดออกเพื่อให้โตไวนะคะ เอาใบเก่าออกนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ เราจะตัดออกแล้วก็เพื่อให้เขาโตไว เราต้องตัดออกนะคะ ตัดออกแล้วให้เขาโตไวก็จะเหลืออันนี้ สวยๆเลยนะคะ เราเลาะใบออกนะคะ เลาะใบ
อันนี้เก็บใบออก
เก็บใบออกเพื่อให้เขาโตออก
เก็บใบแก่ออกอันนี้เหลือแต่ใบอ่อนที่นั่น
ค่ะใบอ่อนทั้งนั้นเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ใบอ่อนก็จะสวยเอาใบแก่ออกไปนะคะ เพื่อนๆเพื่อให้มันแตกออกมาใหม่นะคะ
ใช่เพราะแตกใบใหม่จะสวยมาก
แตกใบใหม่จะสวยนะคะฮกหลงสวยมากเลย มาทีไรก็ชื่นใจนะคะ สวยมากเลย โอ้ สวยมากเลย สวยงามจริงๆใบเขาเนาะใบเขา หลงไหลเลยอะเห็นแล้วแบบต้องมาเห็นแล้วก็ต้องอยากจะดูแล้วดูอีกอะ
แข็งมากและแน่นมาก เนี้ยสวย
ต้นนี้เป็นอะไรที่
ไม่เป็นหกหลง
ชื่นใจมากๆเลยมาแล้วเราชื่นใจเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ยใบจะแก่แล้วออกจะสีแบบนี้
เห็นของสวย ค่ะอันนี้ใบเขาแก่แล้วใบเขานี่คือใบแก่จะเป็นแบบนี้เนาะ
จะแก่หน่อย
แต่อันนี้ใบอ่อนนะคะ
อย่างนี้เลยใบอ่อน
นี่ใบอ่อน ใบอ่อนจะเป็นแบบนี้สวยมากเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฮกหลงนะคะ เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าพี่กันตรีเนี่ยชอบมากๆเลย
ก็ปลูกไว้เยอะๆนะสวย
ชอบมากๆเลยนะคะสวยมากเลย ก็ถือว่าเป็นไม้นำโชคด้วยนะเป็นบอนที่นำโชคเสี่ยงโชคด้วยนะคะฮกหลงเนี่ยเป็นบอนที่เสี่ยงโชคด้วยนะคะ ก็พามาชมอีกแล้วนะคะเนาะ ทำไงอะคนชอบอะ คนชอบก็จะหาว่าเราบ้าเราไม่ได้บ้านะ เพียงแต่เราชอบนะคะชอบแล้วก็หลงไหลเขาเลย หลงไหลในความสวยงามของเขา สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่โอ้โหนี่กำลังงอกเลยกำลังแตกเลย อย่าลืมนะคะปุ๋ยไส้เดือนนะคะปุ๋ยมูลไส้เดือน ใส่เข้าไป นี่ เนี่ยดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ใบนี้ก็เริ่มเก่า ค่ะ มาอีกแล้ว ตัดใบออก ตัดใบออกนะคะ ฮกหลงเนี่ยเขาจะชอบแดดเนาะ ชอบแดดนะคะถ้าแดดดีก็ สีสดนะคะ แดดดีเขาก็สีสด นะ สวยทุกใบเลย ไม่มีใบไหนที่ไม่สวยเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบชื่นใจมากๆเลยนะคะฮกหลง คนที่ชอบฮกหลงนะคะมาทางนี้มาดูเลยสวยจริงๆ ใบก็สวย นี่เลยนะคะ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงติ สวยทุกใบขนาดว่าเขาไม่มี ดอกเขาก็ยังสวยนะคะเพื่อนๆเนาะไม่มีดอกก็ยังสวยเพราะสวยตรงใบเขา ตรงใบเขานี่แหละคือเสน่ห์เลยนะคะ เสน่ห์เขาอยู่ตรงใบนะฮกหลงนี่นะคะ บอนทุกตัวจะมีความสวยในตัวเอง ความสวยในตัวเองนะคะแล้วแต่ว่า จะสวยแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ จะสวยแบบไหนสีแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกต้นนึง อันนี้ก็สวยนะคะแต่ว่าตรงนี้จะซีดหน่อยนะเพราะว่าแสงแดดส่องไม่ทั่วถึงนะคะ แสงแดดส่องไม่ทั่วถึงเขาก็จะซีดหน่อย อู้อันนี้กำลังแตกเลย ถ้ายิ่งเราเอาตัดออกนะตัดออกนะมันก็ยิ่งแตกนะคะเขาก็จะยิ่งแตกนะคะ ตัดออกเขาก็ยิ่งแตกนะคะเพื่อนๆ ใช่ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะใบเขาอะ โอ้อันนี้เรามาดูเนี่ย ชื่นใจจริงๆ ชื่นใจชื่นใจนะเห็นแล้วชื่นใจเลย แต่อันนี้จะซีดกว่านะเพราะว่าแสงไม่ทั่วถึงนะคะ แสงแดดเขาจะไม่ทั่วถึง ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะถ้าว่าใบแก่มากๆนะเราตัดออกเลยนะคะ ตัดออกเลยแล้วเขาก็จะแตกใบอ่อนออกมาเห็นไหมคะเพื่อนๆลองมาดู เขาจะสวยแล้วก็จะมีใบอ่อนให้เรา นะคะใบอ่อนให้เราแบบนี้นะคะเห็นไหมเราตัดเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู ตัดเลย นะคะ ตัดแล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไส้เดือนใส่นะคะเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าจะให้ใหญ่เนี่ยนะใส่อย่างนี้เลยใส่วงบ่อเลยเพื่อนๆดู จะให้ใหญ่อะนะใส่กระถางใหญ่อย่างนี้เลย ใส่กระถางแบบนี้ รับรองสวยแน่นอนนะคะ รับรองสวยแน่นอนนี่ก็ใส่วงบ่อ อย่าให้อยู่ที่ร่มนะคะ ถ้าที่ร่มเกินก็ยุบนะคะ ต้องให้ได้แสงแดด แสงแดดรำไรหรือเช้าเย็น ถ้าไม่ได้เลยยุบหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะเพื่อนๆเนาะ ยุบหมดไม่เหลือ ค่ะ ต้องได้แสงนะคะ สวยทุกใบ ไม่มีใบไหนไม่สวยนะคะ สวยทุกใบเลย สวยทุกใบนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีมนต์ขลังมากๆเลยสำหรับฮกหลงเรานะคะ